ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรักสดใส ซับซ่า <laughs> สุดยอดตัวนี้โอ้โหบอกแล้ว มันต้องได้ตังค์ก็จริงๆนะเมื่อวานโอ้สุดยอดจริงชุดเดียวเลยนะมาเต็มแม็กเลยแต่ท่านต้องตามนิดหน่อยแค่นี้เองนะก็ถือว่าไม่ลึกนะ3รอบนี่โอ้โหมาแบบเป๊ะเปอร์เลยนะสุดยอดมากส่วน ใน TMI ที่ผมทำในเรื่องของเทรดหุ้นก็โอ้โหนั่นก็สุดยอดแต่คนฟังไม่เยอะนะสมาชิกยังไม่เยอะท่านใดที่อยากจะเป็นสมาชิกก็สามารถ สมัครเป็นสมาชิกได้นะเอางี้ละกันวันนี้ท่านสมัครเรียน ในชุดวิชา LD แล้วก็ชุดวิชา 5DR7 นี่นะผมจะให้ท่านได้เข้าไป ติดตามทางTMI Channel นะ TMI Channel นะ Trade Master International เว้ยท่านสมัครเรียนวันนี้นะสมัครเรียนวันนี้เป็นพิเศษเลยให้กรณีพิเศษเลยนะครับท่านสามารถสมัครเข้าไปฟังได้โอ้นี่ก็สุดยอดมากสุดยอดจริงๆตั้งแต่เช้าแล้วนะนี่คือช่อง AHi Channel คือลักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จตุรงคโชคเป็นจรงคธาตุเนี่ยมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำ <coughs> มาเนี่ย <coughs> ตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็น <coughs> มันจะเห็นความสำเร็จส่องดาวเห็น <coughs> ตีกันเลยเดี๋ยวไอจาม <coughs> เดี๋ยวไอจามมาพอดีครับ มันเป็นอะไร มันมี กลิ่นอะไรมา มันเหมือนทำให้เราสำลักกลิ่นนะครับนะ เอาว่าไปตามนั้นแล้วกันนะก็ขออภัยด้วยนะก็ขอบคุณนะสาระดีๆจากครีมน้ำมันม้าบายูหน้าเด้งดึงเป็นไงล่ะหมู่บ้านบอกให้สั่ง26โหล <laughs> สั่งกันเต็ม สั่งกันตึม <laughs> สั่งกันตึม <laughs> สั่งกันตึมหายเงียบนะบอกแล้วให้สั่งให้สั่งเอาวันนี้อย่าลืมนะวันนี้สั่งไปวันเมื่อวานสั่ง26วันนี้เพิ่มหน่อยสัก1โหลสั่งวันนี้สั่งไปสักเอา47โหลแล้วกันวันนี้นะเอา47โหลไปเลยนะไม่ต้องดีรอแล้ว47โหลไปเลยชดเชยเมื่อวานนี้สั่งไปนะสั่งจริงๆนะเนี่ยผมพูดในเรื่องจริงๆนะครีม ไม่ใช่ครีมนะสบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ้งนะถ้าไม่อยากหน้าใสบ้างเหรอคนหน้าใสเงินมันวิ่งมาหานะจริงๆนะถ้าคนหน้ามันใสอะไรมันก็อยากวิ่งเข้ามาหาเรานะถ้าเราหน้าเราใสมันก็เงินก็ต้องไหลมาหาเราสิถ้าหน้าเราเศร้าเงินมันก็ไม่เข้าเลยนะอย่างนี้นะเงินเรียกหน้าใสเงินไหลเข้ามาถ้าหน้าเศร้าเงินไม่เข้ามาเลย <laughs> เอาจัดไปตามนั้นนะครับอ้าวสั่งไป47โหลนะ <laughs> สั่งไป 06428810 เบอร์นั่นนะท่านสั่งได้ นะสั่งไปเลย หรือท่านจะ add ไลน์ทางวิพรไปก็ได้นะสั่งวิพรไปก็ได้บอกว่าฟังมาจากผมนี่แหละขอบคุณวิพรที่เป็น สปอนเซอร์มาตลอดนะตลอดการตลอดการตลอดการและนานเทิน โอ้ยอะไรอาจารย์ตลอดกาลนาน <laughs> แล้วก็ตลอดไปแล้วก็เดือนตุลาคมวันที่19นะผมขยับนะขยับมาจากวันที่24ว่าจะเอาวันที่24นี้ เดือนกันยานี่ก็เลยขอขยับไปเดือนตุลาแล้วกันเนาะขยับไปเดือนตุลาวันที่19นะท่านที่สมัครไว้แล้ว4ท่านนะขอขยับไปเดือนตุลาวันที่19นะครับขยับไปนิดหนึ่งนะครับขยับไปนิดหนึ่ง นะวันที่19ตุลาคม2568นะขอขยับนิดหนึ่งนะที่ ผมรู้แล้วล่ะที่ไปที่โน่นเลยนะครับเดี๋ยวสถานที่ที่ผมปักหมุดให้แน่นอนที่นี่หรูหราอลังการไปรับทองแน่นอนชัดเจนมากนะวันที่19ตุลาคม2568นะวันที่19นะไม่ใช่19นี่นะ19ตุลาคมนะอันนี้วันที่19วันนี้ก็19เหมือนกันนะ19กันยายนแต่วันที่19ตุลาคมเราไปจิบกาแฟกันนะอันนี้ถือว่าสุดยอดมากนะ ที่หรูหราอลังการมากนะแล้วก็อาหารเครื่องดื่มทั้งวันตลอดกาลเหมือนกันนะครับแล้วก็แต่ว่าท่านก็สามารถสมัครได้วันนี้ท่านสมัครไปวันนี้เนี่ยผมจะให้ท่านได้เข้าไปติดตามทาง ช่องTMI Channel ด้วยเช่นเดียวกันต้องสมัครวันนี้เท่านั้นนะถึงจะได้สิทธิ์ไปสมัครวันอื่นไม่ได้นะสมัครวันนี้เท่านั้นนะที่สมัครไปจิบกาแฟนะ มันจะได้มีสิทธิ์เข้าไปใน 75 Trade Master International นั่นเรื่องหุ้นโดยตรงว่านี่ก็โอ้โหสุดยอดมากหุ้นนี้สุดยอดมากในเช้าเลยเอ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องรายการได้ใบเขียวไปก็สามารถสนับสนุนได้ตามนี้ว่าไปตามนั้นเลยนะครับก็ว่าไปตามนี้แหละเอ้าก็ว่าไปเลยวันนี้มีลาวนะเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอะไรไม่ดูนะเดี๋ยวผมกำลังโอ้โหตัวนี้ไอหัวสมองมันแล่นมากเลยนะเรื่องหนังสือที่จะเพิ่มเติมโอ้โหมันแล่นมากเลยแล่นจริงๆตอนนี้คือมันคงจะได้เวลานะ คงจะได้ <laughs> ได้เวลาบ่น คงจะได้เวลา มันแล่นมากเลยนะโอ้โหเขียนเมื่อวานนี้เขียนแบบสุดยอดจริงๆแล้วแต่ละชุดแต่ละชุดแต่ละชุดนี่นะโอ้ท่านได้ไปในคุ้มนะผมมันแล่นมากเมื่อวานนี้แล่นมากตั้งแต่เมื่อเช้าผมยังหยุดเขียนตั้งเมื่อเช้าเลยนะถึงขึ้นสายให้ท่านหน่อยแต่ว่าไอ้ตรงนี้ไม่มีปัญหานะเพราะว่าเราแดดร่มลมตกอยู่แล้วใช่ไหมอย่างเมื่อวานนี่ ไอ้ช่องนี้ผมว่าขึ้นเลยนะเอ๊ะทำไมมันไม่เห็นสักทีหนึ่งอ๋อผมไปดูในคอมอ๋อมันไม่ได้ผมไม่ได้ส่งออกไปพอดีคนแดงไกลโทรมาคุยไปคุยมาเอาไปดูเอาไม่ได้ส่งไปก็เลยส่งทันพอดีเลยโอ้โหทันให้ท่านพอดีเลย26เมื่อวานนี้สุดยอดนะเนี่ยแสดงว่าครูให้ไงครูให้ถ้าครูไม่ให้แล้วปิดเงียบเลยนะเมื่อวานเนี่ยเอาสุดยอดเหมือนกันนะเหมือนกับรัฐบาลไทยอ่ะแอดมินเขาไม่ได้ขึ้นไปตรงนั้นมาขึ้นทีหลังอ่ะก็เลยมาขึ้นทีหลัง58เต็มเลยนะแอดมินก็ไม่ได้ขึ้นนะแต่ว่ารอบนี้น่าจะไม่มีปัญหานะรัฐบาลไทยแต่ว่าท่านใดที่กลัวพลาดโอกาสในรัฐบาลไทยท่านก็สามารถสมัครเข้าไปฟังได้เลยนะตอนนี้มีแล้วแต่ว่าท่านต้องฟังก่อนสมัครเข้าเป็นสมาชิกก่อนถึงจะได้เข้าไปฟังในช่องรัฐบาลไทยและออมสินด้วยวันนี้นะใครที่สมัครวันนี้ท่านจะได้เข้าไปฟัง1รัฐบาลไทยออมสินแล้วก็ ในเรื่องของลาววันนี้นะวันนี้ลาววันนี้ผมวิเคราะห์แบบเจาะลึกจริงๆเลยนะแต่ว่าท่านก็ไปฟังในช่องพิเศษเท่านั้นนะถึงจะได้วิเคราะห์เจาะลึกเลยแบบได้ตังค์อ่ะแบบชัดๆแบบเขาเรียกว่าลาวชัดๆแบบจัดได้อ่ะแบบนี้เลยนะก็สามารถที่จะสมัครเข้าไปฟังได้นะลาวเต็มๆเลยนะผมจะเอาสถิติตรงเฉพาะวันศุกร์นี่แหละมาไล่ดูแล้วก็ตำแหน่งดวงดาวต่างๆเป็นยังไงอะไรต่างๆนานาเนี่ยท่านเข้าไปฟังได้นะเข้าไปฟังได้ก็สามารถสมัครเข้าไปฟังได้นะวันนี้นะ วันนี้ท่านก็แจ้งความประสงค์ไปเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดได้แหละท่านสมัครไปตามรายละเอียดได้แหละนะอันนั้นไม่ใช่เรียนคือสมัครฟังแต่ถ้าสมัครเรียนด้วยท่านจะได้ฟังไปในตัวเองอยู่แล้วถ้าท่านใดที่สมัครเรียนอ่ะท่านได้ฟังแน่นอนอยู่แล้วสมัครเรียนได้ฟังแต่ถ้าสมัครเฉพาะฟังอย่างเดียวก็จัดไปตามที่ผมส่งไปให้นั่นแหละท่านก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้นะอ้าวก็จัดไปตามนั้นละกันว่ามาตามนี้ละกันอ้าวว่าไปลาวเลยอันนี้นะแต่ว่าเนี่ยผมเอาตัวอันนี้มาให้ดูไม่มีตัวอย่างไม่มีสถิติไม่มีอะไรมาให้ท่านนะตำแหน่งดวงดาวอะไรต่างๆนานาก็ไม่ได้พูดมากไงมันพูดเยอะไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดแล้วท่านก็ไปฟังในช่องโอ้มันจะมีรายละเอียดเยอะแบบชัดๆอ่ะ แบบลาวชัดๆจัดได้พร้อมออมสินด้วยนะออมสินก็ชัดๆจะเต็มไอ้ประเภทนี้นะก็ถือว่าสุดยอดมากนะฝากเงินยังไงให้ได้ดอกเบี้ย ดีที่สุดของออมสินนะผมว่าเราไม่ดูก่อนแล้วกัน เราไม่ดูก่อนแล้วกันเนาะเอาลาวไม่ดูก่อนแล้วกันลักษณะเงี้ยท่านชอบแบบเดิมใช่ไหมชอบแบบเดิมก็จัดไปแบบเดิมก่อนแล้วกันนะแบบนี้นะแบบนี้ก็มาดูสายรีเลย์ของเราก่อนเราก็ผูกดวงนะดวงนี่ขยับเลยนะราศีจะออกไปอยู่ที่ราศีมีนนะลาวนี่ตอน2 ทุ่มผมผูก สองทุ่ม 15นะใครจะไปผูกเวลาอื่นก็แล้วแต่ท่านนะแต่ผมผูกเวลา สองทุ่ม 15คือผมผูกดวงตอน2ทำไม สองทุ่ม 15อาจารย์ครับ สองทุ่ม 45ไม่ใช่เหรอคือ สองทุ่ม 15เนี่ยท่านดูคณะกรรมการเนี่ยคณะกรรมการตัวแทนคนต่างนาเนี่ยผู้ต่างนาของนู่นของนี่มาก็ยกคันยกให้ลูกบานออกจากลูกตุ้มอย่างเงี้ยมาณตอนนั้นอ่ะเวลาประมาณ2 ทุ่ม 14 นาที15 นาทีอยู่ประมาณนี้แหละแต่ว่าผมก็จะเผื่อไว้นิดหน่อยก็เป็น20 นาฬิกา 15 นาทีผมเอาเวลาตรงนี้นะส่วนท่านใดจะไปเอาเวลา45 นาทีอะไรแล้วแต่ท่านแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ท่านผูกนะแต่ว่าผมจะผูกเวลานี้นะ เมื่อผูกเวลานี้เราก็จะได้อยู่ลัคนาอยู่ที่ราศีมีนราศีมีนเนี่ยดาวธาตุน้ำเนี่ยท่านเรียนรู้อยู่แล้วนะอยู่ในช่องที่ท่านเรียนรู้ท่านรู้อยู่แล้วว่า ราศีธาตุน้ำมีดาวอะไรเป็นดาวประจำเขาเนี่ยท่านรู้อยู่แล้วพอรู้อยู่แล้วท่านก็เอายึดตรงนั้นไว้ก่อนก็ได้ยึดตรงนั้นไว้ก่อนนะไอ้ตรงนี้แหละที่ท่านจะเข้าไปฟังวันนี้ท่านจะได้ความรู้ตรงนี้ด้วยนะที่จะเข้าไปฟังเราเนี่ยที่จะได้ความรู้ตรงนี้ด้วยแต่ครับรัฐบาลไทยท่านฟังได้แล้วนะท่านฟังได้เลยสมัครและฟังได้เลยครับ สมัครลาววันนี้ก็ฟังรัฐบาลไทยได้ด้วยฟังออมสินได้ด้วยนั่นแหละฟังได้หมดเลยสมัครวันนี้คือฟังได้ทุกที่นั่นแหละนะนอกจากเรียนนะนอกจากเรียนท่านสมัครเรียนได้ฟังทุกที่อยู่แล้วครับแต่ถ้าสมัครฟังอย่างเดียวเนี่ยท่านก็จะได้แค่ฟังไม่ได้เรียนนะถ้าสมัครเรียนด้วยก็จะได้คู่กันไปนะได้ฟังด้วยไม่มีปัญหาได้ฟังเลยแล้วก็ได้เรียนด้วยได้ฟังด้วยแต่สมัครฟังอย่างเดียวก็ได้ฟังอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้เรียนนะที่จริงเรียนก็ดีนะเรียนก็ดีครับ นะก็จัดไปตามนี้อันนี้คือตัวนี้นะวันนี้เราดูแล้วเหมือน8นะวันนี้เหมือน8ครับลาวนี่เหมือน8 8 6 8 2 8 3ดิยิง LOD เลย8 6 8 2 8 3ยิง LOD ได้เลยคราวที่แล้ว4 3เต็มๆนะสูตรมาเต็มๆนะลาวนี่แต่ว่าตัวรีเลย์เขาเจอ8นะเจอ8อยู่นะวันนี้ผมว่า8น่าจะเดินนะที่ลาวเนี่ย8น่าจะเดินที่ลาวถ้า8เดินที่ลาวก็8 4 8 3 8 2 8 1อยู่แค่นั้นเองนะ8 3 8 4 8 2 8 1ก็อยู่แค่นั้นเองนะท่านก็เน้นไปที่82อ่ะนะเน้นไปที่82ได้นะเน้นไปที่82ได้จัดไปนะสาย relate ตามนี้นะ relation นะคือความสัมพันธ์แห่งดวงดาวต่างๆนานามันก็สัมพันธ์กันแบบนี้แหละ0เป็น VR 5ก็ยังเป็น VR อยู่นะหรือท่านจะไป58 08นี้ก็ได้นะเพราะ5เป็น VR 0เป็น VR อยู่ดาว VR ชอบมานะดาว AR ก็ชอบมาแต่คราวที่แล้ว AR เขาไม่ลงนะครับ AR ของเราไม่น่าลงคราวนี้ลงหรือเปล่าไม่แน่ผมไม่แน่ใจนะ AR ของเราคราวที่แล้วเนี่ย ไม่แน่ใจแต่คราวนี้2กับ6ครับ AR 2กับ6นะ AR 2กับ6 AR นี่มันก็ทิ้งไม่ได้นะ82 52เนี่ยทิ้งไม่ได้หรอก AR นี่ถือว่าทิ้งไม่ได้แน่นอนนะมุม AR นี่ถือว่ามุมที่มาแน่นอนนะ LOD ก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้ว3 6 2ก็เจอ2ไงนะ AR 2กับ6ก็เจอ6กับ2ครับเจอ6กับ2อ้าวอันนี้มาสายวิเคราะห์เจาะจัดตาอันนี้สายวิเคราะห์เจาะเลยนะนี่ผมเจาะเลยเจาะไว้8 6 3 4 8 7ครับนะไม่มี2นะทำไมไม่มี2อาจารย์เพราะว่าเราเอาตัวนี้ KON 8กับ7แล้วก็ RS 6กับ7 RS ไม่น่าจะเป็น6กับ7นะวันนี้ครับ RS มันต้องเป็น3กับ8ครับเนี่ย RS มัน3กับ8ครับไม่ใช่6กับ7นะ3กับ8ครับ RS 3กับ8โทษที6กับ7เมื่อวานครับ อันนี้3กับ8ครับ3กับ8 RS มัน3กับ8 3กับ8 KON ก็3กับ8ก็เจอ3กับ8นี่แหละครับมันเจอทั้ง3ทั้ง8แล้วท่านไปยิงกันไหนดิง JR ไหมแล้วก็86ใช่ไหม36 86นี้ก็ยิงได้นะหรือ8อื่นก็ได้นะ3อื่นก็ได้แล้วแต่ผมก็เลยวาง86 34 87ก็วางไว้ตามนี้586แล้วก็537นะเผื่อๆไว้หน่อย537แต่จริงมันทำไมมันไม่ลงร่องหรอกจริงๆมันต้องเป็น534อะไรเงี้ยมันถึงจะลงร่องกันนะ537เนี่ยโผล่มายังไงอยู่ดีๆโผล่37มาเฉยเลยนี่มายังไงเนี่ยจริงๆมันต้อง534ได้534ก็ตัวเดิมนะแล้วแต่นะอันนี้ก็จะไปตามนี้นะแต่ว่าเน้น86 87อะหรือจะเป็น5 3 5 2อีกก็ได้นะถ้าจัดไปตามนั้นได้เพราะว่า LD เราเจอ362อยู่แล้วถูกไหม แล้วก็ไปดูตรงนี้ <coughs> ไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากระบบสายหวานยาวสายหวานยาวของเราก็ได้ตามนี้นะครับอันนี้ตามระบบอยู่แล้วเขา28 87 32 38อันนี้ตามระบบแต่จริงๆวันนี้3กับ8ก็เจอกันนะ KON ก็3กับ8 RS ก็3กับ8มันเจอ3กับ8นะครับถ้าจะเอาไปยิงอะไรก็ได้3กับ8เอาไปยิงอะไรก็ได้นะแต่ผมมายิงเป็น28 87 32 38หรือท่านจะไปยิงกับตัว CO ก็ได้ CO ก็มีอะไร81 84 31 34อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะตัว CO ท่านต้องเข้าใจนะหรือท่านจะไปยิงกับตัวนี้ก็ได้ DJR 6กับ3เนี่ย 6 กับ 3 ก็เจอ 3 หรือถ้าเราเจอ 3 ไม่มาก็ 8 ใช่ไหม8ก็มี 8 6นั่นแหละครับถ้ายิงอย่างนี้ก็ได้นะแต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยเราก็ยิงไปตามลักษณะของที่ผมว่ายิงตามนี้ 8 2 8 7 3 2 38 ตามนี้ 5 3 2 แล้วก็ 7 3 8 เนี่ยก็ยิงตามนี้ได้ หรือท่านจะเอา 8 6 3 6 นี้ก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้3กับ8เขาชนกันระหว่าง KN และ RS จะก็ชนกันพอดีคือ 3 กับ 8 ถ้าไปยิงกับ DJR ก็ได้ 6 กับ 3 ถ้าเจอ 3 อยู่ดี ถ้า 3 ไม่มาก็ 6 ก็เป็น 8 6 ใช่ไหมลักษณะอย่างนี้นะก็จัดไปตามนั้นได้นะอันนี้คือลักษณะของ นี่ลักษณะของไอ้นั่นนะอ้าวเดี๋ยวผมหลบให้ท่านนิดหนึ่งตรงนี้หลบแล้วมันไม่พ้นอ่ะมันเดี๋ยวผมขอขยับตัวผมเองนิดหนึ่งครับ หลบสายหวานในท่านแล้วมันพ้นรอนิดหนึ่งครับคอมมันช้าอยู่นิดหนึ่งพอคอมมันช้ามันผมก็เลยต้องขยับมาช้านิดหน่อยนะเมื่อกี้เอาเนี่ยครับหลบให้ท่านนิดหนึ่งนะเอาหลบให้ท่านนิดหนึ่งตามนี้แล้วกันก็ว่าไปตามนั้นแล้วกันแล้วก็นี่คือสายวิเคราะห์เจาะจัดระบบสายหวานยาวของลาวนะอันนี้ของลาวครับของลาวว่าไปตามนี้นะ ก็ดูดีๆครับอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นสายหวานยาวท่านเอาตัว CO ก็ได้หรือตัวเอา LOD ก็ได้มาคัดตัดไปนะเอา LOD มาคัดตัดไป LOD ของเราคืออะไรล่ะเมื่อกี้ท่านก็ไปมองดูด้วยนะท่านทำได้ท่านก็มองดูเอามาคัดตัดไปก็ถือว่าสุดยอดนะอ่ะไปดูสูตรลาวนิดหน่อยนะไปดูสูตรลาวเลยครับ ไปดูสูตรลาวเลยสูตรลาวนี่ก็ถือว่าสุดยอดคราวที่แล้วซิมลาวก็ไม่พลาดนะซิมลาวก็ไม่พลาดนะครับว่าคราวนี้ก็ซิมลาวผมว่าน่าจะโทรสนั่นเมืองอีกแหละนะไม่พลาดหรอกครับผมว่าโทรสนั่นเมืองแน่นอนนะซิมลาวเนี่ยเพราะว่าโทรสนั่นเมืองแน่นอน4321เนี่ยผมว่าโทรได้สนั่นเมืองแน่นอนเลยซิมลาว4321ถ้าก็ไปยิงข้างบนดาวแยกกลุ่มในดาวกลุ่มแรกเขาก็894เราเจอ4นะครับเจอ4ถ้าก็ยึด4ไว้ก่อนก็ได้นะยึด4ก็ได้จะยืน4นั่ง4นอน4อะไรก็ได้หมดแหละครับนะขอให้ยึด4ไว้ก่อนเพราะว่าเจอ4ไงข้างบนมัน8 9 4เจอ4ข้างล่างตัวนี้4 3 2 1ก็เจอ4 4มาจะ4อะไรก็4 7 4 6ท่านดูหลักหน่วยก็มี6มี4ก็วาง4หลักหน่วยได้ วาง4หลักหน่วยได้วาง4หลักหน่วยก็7 4 4 7สลับกันได้ถ้าเป็น7ก็7ก็มีหลักหน่วยก็4 7 7 4ได้ถ้า6 6ไม่มีหลักหน่วยก็จะเป็น6 4ตัวเดียวอย่างนี้นะ เนี่ยก็วิเคราะห์ได้ประมาณนี้ถ้า4ไม่มาล่ะอาจารย์ถ้าไม่4ละอาจารย์ถ้าไม่4ก็8กับ9 4ดึง8ดึง9มา <laughs> ถ้าไม่4ก็ดึง8 เพราะว่าถ้า4ไม่มาเพราะ4มันชนนะถึง8มาก็8อะไรล่ะเราก็ดูว่า8มัน3 2 1นี่3 2 1มันไม่มีหลักหน่วยนะครับ ไม่มีหลักหน่วยเลย3 2 1ก็ไม่มีหลักหน่วย8กับ9มี9ตัวเดียวครับมี9หลักหน่วยก็เป็น3 9 2 9 1 9อย่างนี้ได้นะลักษณะอย่างนี้ได้นะถ้า8มาก็8 3 8 2 8 1ได้เหมือนกันแล้วก็สลับไปสลับมาแล้วท่านก็สามารถที่จะเอาไป เป็นคู่หน้าคู่หลังได้หมดนะอันนี้คือสูตรนะครับอันนี้คือสูตรวิเคราะห์ให้ท่านได้เห็นแบบนี้ท่านเข้าไปฟังฟังสมัครเข้าไปฟังเราอันนี้ท่านจะได้วิเคราะห์ตามตำแหน่งดาวอะไรต่างๆมากมายได้เยอะแยะมากมายนะอ้าวใบเขียวใบเขียวท่านหน่อยนะครับใบเขียวท่านหน่อยเผื่อผมส่งให้ท่านไม่ทันท่านได้แคปไปดูกันนะใบเขียวนี่ลายแทงขุมมหาสมบัตินะใบเขียวนี่ก็เรียกเป็นลายแทงขุมมหาสมบัติท่านสามารถแคปไปดูกันได้นะผมก็จะบังท่านเล็กน้อยอ่ะ อาจารย์อย่าบังได้ไหมอ้าวเดี๋ยวก่อนหาที่หลบก่อนผมหาที่หลบไปท่านก่อนหาได้ไหมเนี่ยที่หลบอ้าวท่านแคปไปได้สบายใจนะครับอ้าวแคปไปเลยได้สบายใจเห็นชัดๆจัดๆไปอยู่แล้วตามนี้นะว่าไปตามนั้นละกันว่ามาตามนี้ละกันครับอ้าวอันนี้คือของลาวนะเมื่อไปลาวแล้วทีนี้เราท่านก็ไปดูที่ฮานอยฮอนสปาดานังเนี่ยนะฮานอยฮอนสปาดานังไปนะรอบ18 นาฬิกาเมื่อวานนี้โอ้โหสุดยอดมาก สุดยอดมากตามนี้นะแต่วันนี้3กับ8เขาเจอกันนะ อย่างเนี้ยครับ3กับ8เขาเจอกัน relate ของฮานอยฮอนสปาดานังมีอะไรครับเนี่ย มีอะไรครับเนี่ย relate ของฮานอยฮอนสปาดานังเราไม่เจออะไรนะไม่เจอ8ไม่เจออะไรเลยนะเจอ8กับ3เราไม่เจออะไรเจอ4ตัวเดียวเจอ4 LD เรา412ใช่ไหม LD เราได้412ครับ412เราก็เจอตรงนี้คือ4ถ้ายึด4ก็4843นี้ก็ได้นะครับยิง4843นี้ก็ได้ relate มัน154 2460เราก็เจอ4เราเจอ4ก็เน้น4ได้ก็เน้น4ได้นะเน้น4ได้เหมือนกัน4อะไร4 2 4 7นี้ก็ได้นะครับเน้นไปเถอะ4 2 4 7เน้นไปเน้นได้เน้นได้ได้4 2 4 7นะ2กับ7มาจากไหนท่านเรียนไปท่านรู้อยู่แล้วว่าคือ2 2กับ4มาจากไหนแต่ว่าเราเจอ4อยู่แล้วนะ7ก็คืออะไรท่านรู้อยู่แล้วที่จะเรียนนะก็วางได้แค่4 2 4 7เนี่ยท่านก็วางไว้ตามนั้นหรือ4 8 4 3นี้ก็ได้นะไปยิงกับตัว KNRS เนี่ยครับมันชนกันพอดี3กับ8ใช่ไหมล่ะอันนี้สาย relate นะแล้วก็ไปดูที่ ตรงสายวิเคราะห์จัดสายจัดอันนี้สายเจาะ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 ผมก็เจาะไว้83 34 37อันนี้ของฮานอยเหมือนกับลาวเมื่อกี้นะก็คล้ายๆกับลาวเมื่อกี้แหละเราก็เจาะไว้เหมือนกันเพราะว่าฐานดาวมันมาจากฐานเดียวกันเนี้ยฐานดาวมันมาจากฐานเดียวกันเพราะนั้นเวลาฐานดาวมาจากฐานเดียวกันเราก็ตรงนี้แต่ว่าถ้าไปที่ฮานอยเราก็เน้น7ใช่ไหมล่ะก็3787 437 187อย่างเงี้ยก็เน้นไปตรงนี้ได้นะ187 437นี้ก็เน้นไปได้นะ3กับ8ทำเราได้ตังค์นะวันนี้นะOS คือ DMY ก็2กับ3นะ2กับ3ก็เจอ3นั่นแหละครับI ก็8กับ3 KN ก็8กับ3 OS หรือ DMY ก็2กับ3ก็เจอ3ครับเจอ3เจอ3ตลอดเลยท่านจะเอา3ก็ได้3 1 3 2 4อย่างนี้ก็ได้นะจัดไปตามนี้นะ ผมก็เลยว่าจัดไว้3 7 3 3 4นั่นแหละเอ้าว่ามาตรงนี้ก็คือสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบสายหวานยาวของฮานอยวันสปาดานังได้ทั้งรอบ17 18 19นะได้ตามนี้เลยครับรอบ17 18 19ก็ได้ตามนี้สายหวานยาวก็จัดไปตามนี้ได้ DJR 8กับ3ไม่อีกแล้วรอบนี้เราเดินเจอ DJR 8กับ3วันนี้เจอ8กับ3 IS ดาวที่3กับ8ทำอะไรได้ตังก็เจอไปเจอ RS เนี่ยก็คือ3กับ8แล้วก็ไปเจอ DJR 3กับ8โอ้โหแรงไหม3กับ8จะมาแรงรอบนี้ไหมล่ะ3ก็ยังเป็น OS DMY ด้วยนะอาจจะเป็น31 81 30 80นี่ก็ได้นะจัดไปตามนี้ได้นะว่าไปตามนั้นแต่ว่าตามระบบก็มีตามนี้28 87 32 38เนี่ยผมก็วางไว้ตามนี้นะ88 33ก็ได้นะอย่าลืมนะเพราะว่า3กับ8เขาชนกันในระหว่าง IS และ KN เนี่ย88 33ได้นะ88 33ได้อ้าวจัดไปตามนั้นที่จริงทุกอย่างเลยมันมีสถิติได้หมดแล้วครับถ้าเกิดว่าท่าน ชอบเช้าเช้าอย่างเงี้ยผมก็ทั้งลองดูเนี่ยผมทำตั้งแต่เช้านะแต่ถ้าเรียนไปได้ทำได้อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยตอนเช้าเนี่ยท่านก็ดูตอนเช้าใช่ไหมสัก2กับ7แล้วตรงนี้ก็4 6 8 4 3 4 6ใน LD นี่มาแน่นอนไม่รู้จะมาอะไรแล้วก็เราเจอ6 6 5 1อย่างเงี้ยถ้าก็ดูแล้วก็มาอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้หรอกแต่ตรงนี้นะ6:45เนี่ยมาอะไรไม่รู้แล้ว6:45ท่านก็ไปดูแล้ว6:45นี่มันอะไรล่ะ6:45เนี่ยมันเป็นไอ้สันติภาพอะไรสักอย่างเนี่ยสันติภาพอะไรสักอย่างหนึ่งนะสันติภาพอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็เนี่ย436 LD อย่างเงี้ยถ้าเอาแค่436นี่มันก็ได้จับเรียงกันเลยก็มันเจอ3ก็ยึด3 3 4 3 6เนี่ย2 3 4 2 3 6 7 3 4 7 3 6นี่ก็จัดไปตามนี้เพราะว่าเอา2กับ7ตัวนี้มายิงไงเอายิงมายิงใส่ไงก็เนี่ยตามนี้เลยครับนะก็จัดไปตามนี้ชัดๆจัดไปตามนี้ได้เลยนะว่าตามนี้เลยเพราะ LD มัน3 4 6อยู่แล้วใช่ไหมอันเนี้ยคือ6:45แล้วก็ไป <coughs> อะไรนะ7โมง7โมง7:45 7:45ที่ไหนมันก็เจอ7กับ5นะเจอ7กับ5แต่ว่าถ้าลืมแล้วถ้า7กับ5ไม่ลงรอบนี้เข้าไป8:30ได้แน่นอนชัดเจนมากๆแต่ว่ารอบนี้ก็8กับ3นะรอบนี้ก็8กับ3นะรอบนี้ก็8กับ3 8กับ3นี่เจอ7กับ5ถ้าก็ไม่ยิงอะไร7 3 7 8 5 3 5 8ยิงแค่นี้ก็ได้เหมือนกันแล้วผมวางไว้7 3นี่ไงใช่ไหมก็ยิงตามนี้ได้เลยอันนี้8:45นะอันนี้ผมทำไว้ก่อนเนี่ยผมขึ้นผมถ้าไม่ทันหรอกผมมาไล่ดูเฉยแต่ว่าผมยังไม่รู้ผมทำเสร็จผมก็ขึ้นตรงเนี้ยผมทำตั้งแต่นู่นแหละตั้งแต่ตี 4ข้อมูลนะครับมาจบเอาประมาณสัก9 โมงกว่าแล้วก็มาขึ้นให้ท่านเนี่ยก็ค่อนข้างยาวอยู่เหมือนกันนะห้องยาวทำยาวอะครับแต่ว่าถ้าหากท่านเรียนรู้ก็ว่าไปอีกหนึ่งแต่ใครอยากจะไปติดตามทางช่อง Trade Master International ก็สามารถติดตามได้อันนี้ก็คือ8:30ใช่ไหม8:30เราก็เจอ3 6 2 8 3 7 5เราเจอ7กับ5ไงเราเจอ7กับ5นะเจอ7กับ5ถ้าก็มีอะไร7 3 7 6 7 2 5 3 5 6 5 2นี่ก็จัดไปตามนั้นได้แล้วก็ยังไม่ทำเราเจอ4 3 6ก็เน้น6ได้นะ7 6เงี้ย5 6เงี้ยแล้ว8 3 6 3 7 6 8 7 6นะ5 7 6เงี้ยก็จัดไปตามนี้ได้เหมือนกันนะก็ว่าไปตามนั้นจัดไปตามนี้คืออันนี้คือ8:30นะอันนี้ก็ท่านก็ไล่ไปได้เรื่อยแหละผมก็ทำไปเรื่อยนี่ไหมท่านดูตัวอย่างเฉยท่านทำไปได้หมดแหละครับ ไปได้หมดเลยแล้วก็ใครอยากจะติดตามทางช่อง TMI Trade Master International เรื่องหุ้นอย่างเดียวผมก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังท่านเข้าไปติดตามได้นะก็ว่าตามนั้นละกันอ้าววันนี้ขอทุกท่านมีความสุขครับทุกอย่างอยู่ที่ใจนะใจเราเป็นอย่างไรข้างในเราเป็นอย่างไรข้างนอกเป็นอย่างนั้นความรู้สึกไม่ได้เป็นเพียงความรู้สึกอย่างเดียวนะความรู้สึกของท่านความคิดของท่านมันเป็นกุญแจไขไปสู่ความรุ่งเรืองร่ำรวยอย่างแน่นอนนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นพลังงานนะความคิดของท่านหรือความรู้สึกของท่านมันเป็นพลังงานเมื่อมันเป็นพลังงานมันก็จะสื่อสารไปสู่จักรวาลนี้ได้เพราะจักรวาลรับรู้พลังงานของท่านต้องการสิ่งนี้เขาก็จะ นำสิ่งที่ท่านปรารถนานำสิ่งต้องการมาให้ท่านอย่างแน่นอน ความคิดเป็นสิ่งที่จะสร้างสรรค์อารมณ์สร้างชีวิตได้อย่างแน่นอนชัดเจนมากๆนะครับขอทุกท่านมีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินแล้วกันทุกคนโชคดีครับ